สวัสดีค่ะ มาตาพรหมญาณค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปคำทำนายดวงชะตาในเดือนพฤษภาคมของท่านที่เกิดวันพุธค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณทุกๆพระองค์และครูบาอาจารย์ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธด้วยนะคะ ขอโปรดช่วยทำนายทายทักดวงชะตาว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ ชีวิตของท่านจะเป็นอย่างไรคะ คำทำนายนี้อาศัยพลังงานมวลรวมนะคะ มันก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกลับท่านใด บ้างก็ได้ ถ้าสิ่งใดที่ดีก็น้อมรับเอาไว้ สิ่งใดที่ไม่ดีก็ขอให้เป็นการเตือนสติ ว่าอย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ เรามาดูกันว่า ท่านที่เกิดวันพุธ ในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรคะ คำทำนายสำหรับท่านที่เกิดวันพุธในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ มันก็มีทั้งสิ่งที่เป็นเรื่องดีๆ แล้วก็มีเรื่องที่จะต้องเตือนกันอยู่บ้าง สำหรับด้านการเงินในเดือนนี้เรียกว่ามีความคล่องตัวในการเงิน มีเงินเข้ามาให้ได้จับจ่ายใช้สอย มีเงินเข้ามาให้ได้ใช้จ่าย แต่ก็ให้ระวังในเรื่องการจับจ่ายใช้สอยนิดนึง มันจะเสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องมันจะเสียเงินไปกับเรื่อง เกี่ยวกับการเป็นอยู่ในครอบครัว ในการกินอยู่ ในการ ใช้ชีวิตในครอบครัว ก็ คือถ้ามีเงินเข้ามาก็ขอให้รู้จักเก็บออม รู้จักบริหารการเงินให้ดี ให้มีความรอบคอบ มีความระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินสักนิดหนึ่ง จะได้ไม่เดือดร้อนในภายหน้านะคะ ด้านการงานดูว่า ในเดือนนี้ การทำงานของท่านมีความสุข มีความชิล มีความสบายสบาย ในด้านการงาน แต่ก็ให้ระมัดระวัง มันอาจจะมีเรื่องอะไรที่ไม่ค่อยดี ในด้านการงาน ในด้านเพื่อนร่วมงาน หรือเจ้านายอาจจะกำลังเพ่งเล็ง อาจกำลังมองเราด้านการทำงานของเราอยู่ อาจจะมีการถูกทรยศหักหลัง การถูกคดโกง แต่ว่ามองว่าถ้า ท่านเป็นคนที่ประพฤติปฏิบัติดีทำงานดีอยู่แล้ว ก็ไม่มีปัญหา มันเหมือนกับเป็นการ ถึงวาระการตัดสินอะไรบางอย่าง คือถ้าท่านทำดีก็จะได้ดี แต่ถ้าท่านทำอะไรที่ไม่ดีไว้ มันก็เหมือนเป็นวาระถึงวาระที่จะต้องตัดสิน ถึงวาระที่จะต้องลงทัณฑ์ ก็ขอให้ระมัดระวังในการทำงานนิดหนึ่ง ด้านคู่ครองสำหรับท่านที่มีคู่ครองแล้ว คู่ครองของท่านในเดือนนี้อาจจะมีความวิตกกังวลความวุ่นวายใจ ความเดือดเนื้อร้อนใจ สักหน่อยหนึ่ง แต่ก็ ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร อาจจะมีเรื่องเข้ามาให้วุ่นวายใจได้บ้าง แต่ก็มองว่าทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ขอให้เป็นกำลังใจให้คู่ของท่าน แล้วก็ สำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่ครอง ก็เป็นตัวท่านเองที่ต้องคอยระวัง ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ เรื่องการตัดสินใจอย่าวู่วาม ทำอะไรก็ขอให้คิดให้รอบคอบ แต่ทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ค่ะ เตือนเรื่อง การเดินทางนิดนึง ระวังเรื่องอุบัติเหตุจากการเดินทาง ระวังเรื่อง การบริหารจัดการลูกน้อง เพื่อน บริวารนิดหนึ่ง อาจจะมีเรื่องให้ทำให้ เรามีความไม่สบายใจ แต่ก็มองว่าทุกอย่างสำหรับเดือนนี้มันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีครูบาอาจารย์ มีผู้ใหญ่คอยให้ความสนับสนุนช่วยเหลือ คอยค้ำจุน เรา อยู่ มีการกินดีอยู่ดี มีอะไรที่ ดีๆเข้ามา มีสิ่งดีๆเข้ามาอยู่ ได้ไพ่ดีๆหลายใบเลย ก็ขอให้ท่านที่เกิดวันพุธในเดือนพฤษภาคมนี้ก็ ขอให้ใช้ชีวิต อย่างมีความสุข แล้วก็ระมัดระวังในสิ่งที่บอก ให้มีความรอบคอบในการตัดสินใจ อย่าใจร้อนวู่วาม ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี เป็นกำลังใจให้สำหรับท่านที่เกิดวันพุธในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ